วันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะทะเลาะกันผมไม่ต้องการทะเลาะกับท่านถึงแม้ท่านจะไล่ผมยังไงก็ตามก็ขึ้นอยู่กับมติขึ้นอยู่กับประชาชน หลายครั้งที่ผมเตือนไปแล้วว่าอย่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผมแค่นั้นเองนะครับตัวผมครอบครัวผม ถ้าอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความเสียหายกับผมผมก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิส่วนบุคคลของผมเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้ขู่เป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งท่านอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะท่านก็ใช้คำพูดที่รุนแรงมากพอสมควรในสภานี้นะครับผมก็พยายามจะอดทนอยู่เต็มที่อยู่แล้วนะถ้าอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความเสียหายกับผมผมก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ ส่วนบุคคลของผมเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้ขู่เป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งท่านอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะท่านก็ใช้คำพูดที่รุนแรงมากพอสมควรในสภานี้นะครับผมก็พยายามจะอดทนอยู่เต็มที่อยู่แล้ว ในเรื่องของ การพาดพิงบุคคลภายนอกอันนี้ผมก็เห็นสสก็พยายามที่สมาชิกก็พยายามที่จะ ทักท้วงหลายครั้งแล้วนะครับก็ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับมันทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบอันนี้เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของที่ท่านต้องรับผิดชอบกันต่อไปก็แล้วกันทุกคนต้องเคารพกฎหมายนะครับ ผมไม่ใช่คนที่จะไปสั่งการเจ้าหน้าที่เอ้ยไปจับคนนี้ไปจับคนโน้นถ้าไม่มีเหตุการณ์ไม่มีเรื่องไม่มีหลักฐานเขาทำไม่ได้หรอกครับเขาไม่อยากทำด้วยซ้ำไปการที่จะฟ้องศาลแต่ละฟ้องแต่ละทีเขียนสำนวนกันเท่าไหร่ นะต้องทำยังไงให้ให้มันถูกต้องให้กระบวนการยุติธรรมเขารับได้ผมไม่บิดเบี้ยวไม่ได้หรอกเพราะพฤติกรรมมันปรากฏอยู่นะครับก็ขอร้องไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่เบื้องหลังกันก็ตามนะครับผมก็อยากจะเตือนไว้เท่านั้นเองผมไม่ได้จ้องใครทั้งสิ้นท่านทำอะไรท่านต้องรับผิดชอบสิ่งที่ท่านทำเหมือนผมผมทำอะไรผมก็รับผิดชอบกับท่านผมมาพูดกับท่านผมมาตอบกับท่านผมมาฟังกับท่านโดยที่ผมผมไม่ได้ไปอะไรกับท่านเลยแล้วไม่เคยหยาบคายกับท่านสักคำเลย นะไม่เคยมีกิริยาที่ที่ ก้าวล่วงกันเลยนะครับเรื่อง เพกาซัสเพกาซัสอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ไม่รู้จักหรอกนะครับท่านก็ว่าผมไม่ฉลาดอยู่แล้วดิ แล้วผมไม่มีค่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินงบประมาณเพื่อมาตามไอ้เรื่องแบบนี้หรอก เปิดดูในโซเชียลก็เห็นอยู่แล้ว ว่าใครเป็นคนทำ มาจากไหน นะครับ ใช้งบประมาณกันเท่าไหร่มีคณะทำงานอยู่ที่ไหนบ้าง ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ผมเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องของประชาชนต้องเรียนรู้กันไปเอง ถ้าเราเรียนรู้กับโซเชียล กันแบบนี้ ประเทศชาติก็เป็นแบบนี้แหละครับ นะจริงบ้างเท็จบ้าง นะแล้วท่านบอกว่าผมจะไป ผมไม่ให้ค่าคนเหล่านี้อยู่แล้วไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยผมเห็นใจเขา คนที่แพร่ต่อเนี่ยผมเห็นใจเพราะเขาไม่เข้าใจ แต่ไอ้คนต้นเรื่องมันมีกระบวนการอยู่นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายก็ว่ากันไป ทุกอย่างนั้นผมไม่แก้ตัวทั้งสิ้นนะมันมีเรื่องสาระสำคัญอีกหลายเรื่องด้วยกันที่ควรจะต้องพูดให้เกิดประโยชน์ต่อสภาแห่งนี้ต่อประเทศชาตินี้แล้วในเวลานี้มากกว่าเรื่องที่มามา มาตีไปตีกันมา หลายเรื่องพูดไปแล้วถามอีกถามอีกถามแล้วถามอีกกมธ.เรียก เรียกข้าราชการมา เรียกมาอยู่นั่นแหละครับ บางทีอาทิตย์นึงไม่ได้ทำงานเลย เรื่องเดิมเนี่ย ถามแล้วถามอีก ถามสองครั้งสามครั้ง ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ดีกว่าผมว่านะดีกว่าจะต้องมาโต้เถียงโต้แย้งกันแบบนี้ นะสถานการณ์บ้านเมืองก็เป็นแบบนี้อยู่ วันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะทะเลาะกันผมไม่ต้องการทะเลาะกับท่าน ถึงแม้ท่านจะไล่ผมยังไงก็ตามก็ขึ้นอยู่กับมติขึ้นอยู่กับประชาชนขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเอรัฐธรรมนูญที่ท่านว่านะ นะ ผมไม่ใช่คนเขียนรัฐธรรมนูญผมสั่งใครไม่ได้อยู่แล้ว นะก็เป็นเรื่องของคณะทำงานคณะร่างรัฐธรรมนูญก็ทำมา เพราะในการที่เอาอะไรมาอ้างเอาคนนั้นมาพูดเอาหนังสือพิมพ์มามาอ่าน ผมรับไม่ได้ นะเพราะนั้นเป็นข้อมูลที่ ที่จะต้องตรวจสอบนะครับหลายครั้งที่ผมเตือนไปแล้วว่าอย่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผมแค่นั้นเองนะครับตัวผมครอบครัวผม นะเพราะนั้นผมไม่อยากกล่าวย้อนไปไอ้ความเสียหายต่าง มันก็ถ้าพูดถึงว่าเงินไม่พอเงินไม่มีเป็นหนี้เป็นสินไม่ได้ ทำไมไม่เติมเงินตรงนี้ไม่เติมกยศไปเก็บเงินจากคนที่เอาไปใช้ประโยชน์สิครับ ที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยที่ผมใช้หนี้ให้อยู่เนี่ย กี่แสน และที่ยังไม่ได้นับอีกนะอีกหลายคดีนะ เอามารวมดิครับผมจะให้กยศเต็มเต็มไปเลยเต็มเม็ดไปเลย